ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ早上好下午好中午好นะคะ我们来复习生词นะคะเรามาทบทวนคำศัพท์กันดีกว่านะคะวันนี้นะคะคำแรกเลยค่ะ点点分钟一刻半差早上上午中午下午晚上นะคะคำศัพท์เหล่านี้นะคะเราเรียนกันไปแล้วในคาบที่แล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องเวลานะคะเพราะว่าบทเรียนบทนี้ที่เรากำลังเรียนอยู่คือเกี่ยวกับเรื่องเวลานั่นเองค่ะดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูคำแรกเลยนะคะของวันนี้นะคะคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันคำที่หนึ่งค่ะหลิงหลิงนะคะหลิงมีทั้งหมดสิบสามขีดค่ะหลิงแปลว่าศูนย์นะคะเวลาใช้เราก็ใช้ง่ายๆเลยค่ะปาเตี่ยหลิงอู่นะคะแปดโมงห้านาทีค่ะหรือเราจะใช้เป็นถนนก็ได้ค่ะชื่อป้ายรถเมล์นะคะชื่อชื่อรถเมล์เบอร์รถเมล์ค่ะเออหลิงปาลู่นะคะเออหลิงปาลู่หรือแม้กระทั่งบอกเบอร์โทรศัพท์นะคะหรือแม้กระทั่งบอกเบอร์โทรศัพท์หลิงปาเออลิ่วหลิงหลิงซื่ออู่เออชีนะคะคำต่อมาค่ะฉือนะคะฉือมีทั้งหมดเจ็ดขีดค่ะฉือโฮฉือโฮนะคะฉือนะคะนักเรียนสามารถดูการเขียนนะคะไปตามตัวอักษรนะคะที่เราซื้อนำมาให้เลยนะคะเส้นฉือมีทั้งหมดเจ็ดขีดค่ะส่วนโฮนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดฉือหัวนะคะก็คือสิบเส้นด้วยกันนะคะฉือโฮฉือโฮฉือโฮแปลว่าเวลาค่ะฉือโฮแปลว่าเวลาอ่ะเวลาใช้นะคะไม่ยากค่ะเราก็จะพูดว่า什么时候เวลาอะไร什么时候เวลาอะไรนะคะ小的时候ช่วงเวลาตอนเด็กค่ะเสี่ยวแปลว่าเด็กเล็กนะคะช่วงเวลาวัยเด็กนั่นเอง上课的时候上课的时候你们学了上课นะคะช่วงเวลาเรียนนั่นเองนะคะ时候ค่ะคำต่อมาค่ะคือคำว่าจั่วนะคะคำว่าจั่วจั่วเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามส่วนนะคะถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยส่วนด้านหน้านะคะตรงกลางแล้วก็ทางซ้ายนะคะแต่ละคำก็จะมีความหมายของมันเองนะคะจั่วมีทั้งหมดสิบเอ็ดเส้นด้วยกันนะคะพินอินเขียนแบบนี้ค่ะจืออัวจัวจั่วนะคะจั่วนะคะแปลว่า ทำค่ะ แปลว่าทำเป็นคำกิริยานะคะ เป็นคำ verb นั่นเองนะคะ 动词นะคะ你做什么คุณทำอะไรอ่ะ你做什么我做作业我做作业นะคะ ฉันกำลังทำการบ้านอยู่นะคะ และก็คำต่อมานะคะ คำนี้จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ คำแรกเลยค่ะ ถู ถูนะคะ มีข้างนอกแล้วก็ต้องเขียนด้านในด้วยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด แปด ขีดนะคะ ปาขวานะคะ ต่อไปค่ะ ชู ชูนะคะ ชูมีแค่สี่เส้นเท่านั้นนะคะ และก็อีกหนึ่งคำค่ะ กวน กวน มีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ขีดค่ะ 图书馆你们跟老师读图书馆图书馆是什么呢图书馆是 library ก็คือห้องสมุดนั่นเองนะคะ เป็นคำนามธรรมดา หรือภาษาจีนจะเรียกว่าหมิงสือหมิงสือค่ะ เวลาเราใช้นะคะ เราสามารถพูดได้ว่า我们去图书馆看书我们去图书馆看书พวกเราไปห้องสมุดเพื่อไปอะไรลูก看书ดูหนังสือนั่นเอง ต่อมานะคะจะเป็นคำกริยาอีกหนึ่งคำค่ะ คือคำว่า写写有几画呢有五画ค่ะนะคะ写西耶写写写写แปลว่าเขียนนะคะ เป็น动词นะคะ เป็น verb นะคะ ใช้ก็เหมือนภาษาไทยเลยค่ะ我哦对不起你写什么你写什么คุณเขียนอะไร我写作业我写作业นะคะ ฉันกำลังเขียนการบ้านอยู่นะคะ ฉันเขียนการบ้านอยู่นะ ก็แปลเหมือนภาษาไทยเลยนะคะ我写作业ฉันเขียนการบ้าน ค่ะ คำต่อมานะคะ ก็คือคำว่าจั่วอีกหนึ่งจั่วนะคะ แต่ว่าความหมายไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวเขียนคล้ายกันมากๆนะคะ มีซ้ายแล้วก็มีทางขวานะคะ จั่วมีด้วยกันทั้งหมดชีขว้าค่ะ เจ็ดเส้น จั่วแล้วก็ต่อด้วยคำว่าเย่ค่ะ เย่ เด็กๆสามารถดูได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าเขามีแค่ ห้าขีดเท่านั้นนะคะ อู่ขว้านะคะ คำนี้อ่านว่าจั่วเย่ จั่วเย่ จั่วเย่แปลว่าการบ้านค่ะ เป็นคำนามนะคะ หมิงสือนั่นเองนะคะอ่า你们跟老师读我们去图书馆写作业我们去图书馆写作业นะคะ ในประโยคนี้มีคำกริยา สองคำด้วยกันนะคะกิริยาคือชื่อตัวแรก ตัวที่สองคือเสียนะคะดังนั้นกรรมก็จะมีสองคำนะคะอ่ะต่อมาค่ะ我写作业ฉันเขียนการบ้านนะคะ我写作业ค่ะคำอีกหนึ่งคำนะคะคือคำว่าหุยค่ะหุยหุยแปลว่ากลับนะคะเป็นคำกริยาอีกหนึ่งคำนะคะมีด้วยกันทั้งหมดหกขีดค่ะเราใช้นะคะก็เหมือนคำกริยาที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะอ่านตามเราซื้อเลย你什么时候回家你什么时候回家หรืออีกหนึ่งรูปประโยคนะคะ你几点回来你几点回来你什么时候回家แปลว่าคุณกลับบ้านเวลาไหนนะคะอีกหนึ่งคำถามค่ะบอกว่า你几点回来คุณกลับกี่โมงนะคะคุณกลับกี่โมงนะอ่าหุยก็เป็นคำกริยานะคะเด็กๆค่ะเรามาสรุปนะคะว่าวันนี้เราเรียนคำอะไรไปบ้างนะคะวันนี้เราเรียนกันไปทั้งหมดโอ้หลายคำเลยค่ะดังนั้นเรามาอ่านกันเลยอีกหนึ่งรอบนะคะหลิงช่างอู时候沙作图书馆写作业回课饭你们可以跟老师打开书呢你们可以跟老师打开书老师说生词在二十五页นะคะเราซื้ออ่านคำศัพท์ทั้งหมดเนี่ยค่ะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบห้านะคะเด็กๆค่ะพอเราเรียนคำศัพท์กันเสร็จนะคะเราก็จะต้องมาอ่านคุยขว้านะคะ现在几点？八点零五。你们几点上汉语课？上午九点。เดี๋ยวเด็กๆมาฟังนะคะ การอ่านออกเสียงนะคะของคลิปของคนจีนนะคะ
扩展。
听录音，然后与同伴一起练习下列对话。
现在几点？
八点零五，
你们几点上汉语课？
上午九点。
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราซื้อแบ่งนะคะเป็นสั้นๆนะคะ เราจะได้แปลค่อยๆแปลนะคะ现在几点ตอนนี้กี่โมงนะคะ八点零五แปดโมงห้านาที你们几点上汉语课พวกคุณเรียนภาษาจีนกันคาบไหนนะคะช่างในคำนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าขึ้นหรืออยู่ด้านบนนะคะ แต่คำนี้แปลว่าเรียนนะคะคำนี้แปลว่าเรียนนะคะ เด็กๆอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าช่างที่แปลว่าบนนะคะลูก แต่ว่าคำนี้แปลว่าเรียนนะคะ เรียนภาษาจีนนะคะ เวลาไหนค่ะซุลี่บอกว่าช่างอู่จิ๋วเตี่ยนก็คือเรียนตอนสายเก้าโมงนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาต่อเลยนะคะ บทสนทนาต่อไปนะคะว่านะคะเขาจะอ่านออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านด้วยนะคะ เพราะว่าบทสนทนานี้เขาบอกว่าให้你们นะคะ听录音然后与同伴同伴ก็คือเพื่อนร่วมชั้นนะคะ一起练习下列对话ก็คือจับคู่นะคะสนทนาการนะคะเด็กๆ
什么时候下课？
差十分十点。
下课以后你做什么？
我去图书馆写作业，你呢？
ค่ะ จากบทสนทนานะคะ เขาบอกว่า什么时候下课什么时候เวลาไหนนะคะ เวลาไหนที่คุณเลิกเรียนค่ะ ซุลีบอกว่า差十分แปลตรงกับภาษาไทยเลยค่ะ差十分ก็คือขาดไปสิบนาทีจะสิบโมงนะคะ แสดงว่าเลิกเรียนตอนเก้าโมงห้าสิบค่ะ เลิกเรียนตอนเก้าโมงห้าสิบนะคะ ป้าชัยถามต่อว่า下课以后หลังจากเลิกเรียน你做什么คุณทำอะไรล่ะนะคะซุลี่ตอบไปว่า我去图书馆ฉันจะไปห้องสมุดไปทำอะไรคะเสียจัวเย่เขียนการบ้านนั่นเองนะคะซุลี่ถามกลับว่าหนีเนอะค่ะ เรามาต่อบทสนทนาสุดท้ายเลยนะคะว่าเขาพูดว่าอย่างไรกัน
我去体育馆打篮球。
你什么时候回家？
十二点一刻。
那我们一起吃饭吧。
ค่ะ ปาชัยก็ถามว่า你去体育馆打篮球我去我去体育馆打篮球ฉันไป体育馆ก็คือไปลงยิมนะคะ เพื่อไป打篮球ไปเล่นบาสเกตบอลนั่นเองนะคะซุลี่ก็ถามว่า你什么时候回来แล้วคุณจะกลับมาตอนไหนอ่ะคุณจะกลับมาตอนไหนปาชัยตอบเป็นช่วงเวลาค่ะ十二点一刻一刻ก็คือสิบห้านาที十二点一刻นะคะเด็กๆดูว่าไม่มีเฟินนะคะลูกไม่มีเฟินต่อหลังนะคะมี一刻แล้วนะคะ ก็คือ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะซุนลี่ก็เลยชวนปาชัยว่า那我们一起吃饭吧นั้นพวกเรานะคะไปกินข้าวด้วยกันนะคะยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะเป็นคำศัพท์ที่เด็กๆคุ้นเคยแล้วก็เคยเรียนมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลานะคะช่วงเวลาและคำ กริยานะคะนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะเปียว่าง回家复习นะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะในส่วนของเรื่องเวลานะคะช่วงเวลาแล้วก็คำกริยานั่นเองเพราะว่าใกล้จะสอบกันแล้วนะคะบทนี้เราซื้อก็เอามาสอบด้วยนะคะเด็กๆวันนี้นะคะเลิกเรียนแล้วนะคะ再见你们同学们再见。